เจ้า Longboard Mindless นะครับ
เท่าที่ผมได้ลองมานะครับ อันนี้คือลื่นที่สุดแล้ว นี่คือ บอร์ดสามารถล้มพับไปได้เลย
สวัสดีครับผมเกรียนใหม่นะครับผมเคยสงสัยกันไหมครับว่า Longboard รวมกับ Adapter Surfskate แล้วมันจะเล่นเป็นยังไงครับ ถ้าสงสัยเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยครับ เจ้า Longboard Mindless นะครับ Adapter BIO Board นะครับนี่เท่าที่ผมได้ลองมานะครับ อันนี้คือลื่นที่สุดแล้วนะปัจจุบันนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ รวมกันน่ะ มันจะเล่นแล้วรอดหรือไม่รอดได้หรือไม่ได้นะ ไปดูกัน เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาถอด truck ของเดิมออกก่อนดีกว่านะ เสร็จแล้วเหลือแผ่นเปล่าๆแล้ว เดี๋ยวมาลองวัด wheelbase กันหน่อยดีกว่า โอ้ wheelbase ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 29.5 นิ้วนะครับ คือ 29 นิ้วครึ่งแหละ ปกติแล้ว Surfskate เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 16 ถึง 18 นะ อันนี้คือ 29 นี่คือยาวแล้ว ยาวมาก Longboard ใส่ Adapter เลย ใส่ truck ต่อ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราลองเอาไปเล่นดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวก่อนจะไปเล่นนะครับ เดี๋ยวลองวัดความสูงดูหน่อยดีกว่า ตัวนี้สูงประมาณ 14.9 นะ 14.9 เซนติเมตร เกือบ 15 เซนนะ ความสูงจากพื้นนะ นี่คือ บอร์ดสามารถล้มพับไปได้เลย ด้วยความที่ Adapter มันอ่อนครับ แต่คือล้อหลังมันจะลอยอ่ะ เราคงไม่เล่นกันถึงขนาดนี้มั้ง แต่ก็ไม่แน่นะ แค่ไม่แน่ ไปเดี๋ยวไปลองเล่นดูเลย ก่อนจะไปเล่นครับ เช่นเคย safety สนุกครับมันมากเลยครับ มันมียืนอยู่2วิธีนะครับ คือตอนแรกผมก็ยืนที่ด้านหน้านะ เน้นไปที่ทาง พักหน้าที่มันเลี้ยวเยอะๆใช่ไหม ยืนหน้ากับกลางบอร์ด ขาหน้าอยู่ประมาณน็อตเนี่ยครับ ไม่เกินน็อตนะ แล้วก็ขาหลังนี่อยู่ประมาณกลางบอร์ด feel ตอนที่เล่นแบบนี้ก็คือ มันรู้สึกว่ามันไม่มั่นคงเลยครับ มันจะล้มตลอดเวลา แล้วก็ขาหลังจะตาย มันจะปั๊มยาก มันจะได้แบบ แค่การ โน้มเฉยๆ ไม่สามารถปั๊มจากขาหลังได้ เพราะว่าช่วงล้อมันยาวมากนะ พอเปลี่ยนมายืนแบบด้านหลังนะ ด้านหลังก็คือด้านนี้ที่เป็นทักที่เลี้ยวไม่ได้นะ ด้านหลังคือขาหลังนี่ผมยืนเลยน็อตมาเลยนะ เลย tail มาเลยยืนที่ tail เลยปลายเลย แล้วก็ขาด้านหน้าคือยืนตรงกลางบอร์ด พอยืนแบบนี้นะครับก็คือ ให้ความรู้สึกแบบมั่นคงขึ้น ปั๊มได้นะ แม้หน้ามันจะส่ายครับ หน้ามันก็คือจะส่ายมาก มันจะไวมาก แต่ผมรู้สึกว่ามันเหมือน feel ตอนที่ผมไปเล่นในทะเลนะ คือผมเคยไปเล่นเซิร์ฟในทะเลอยู่ครั้งหนึ่ง ก็คือเป็นแบบ beginner แหละ บอร์ดใหญ่ๆไง แล้วก็ยืนแบบเนี้ย ยืนแล้วก็คือ มันเหมือนตอนนั้นเลย ตอนเล่นในทะเลเลยแบบบอร์ดใหญ่แล้วมันก็จะโยกแบบฟึบฟึบฟึบคือมันจะโยกแต่หน้า แต่หลังมันจะไม่ค่อยโยก แต่นี่จากที่ลองยืนแบบนี้แล้วนะ มันก็ยังสามารถ snap ได้อยู่นะ แม้มันจะยากหน่อยก็คือต้อง กะจังหวะแล้วออกแรงเยอะหน่อย มันค่อนข้างจะเลี้ยวเยอะบอร์ดมันเอ็นเยอะอย่างที่เห็นนะเมื่อกี้มันเอ็นเยอะมาก เกือบล้มเหมือนกันเวลา snap ก็คือเสียวเหมือนกัน จริงๆผมไปเล่นมาแล้วทีนึงนะเนี่ยประกอบแล้วก็ไปเล่นมาแล้วทีนึงแล้วก็ให้คนที่เขาใช้ Swelltech อ่ะ คนที่เขาเล่น Swelltech อยู่แล้วนะครับ เขาเล่น เขาบอกว่ามันดีครับมันพิ้ว ก็คือเอาจริงๆผมก็เทียบกับตัว Swelltech นะของเขาอ่ะคือสลับกันเล่น ของเขาจะค่อนข้างจะเร็วกว่านะมันก็ยังเร็วกว่าตัวนี้อยู่ truck มันยังเร็วกว่าตัวนี้อยู่ แต่ว่า เขาบอกว่าของตัวนี้ครับ มั่นคงกว่า อาจจะด้วยความที่ว่า ความยาวของแกน truck นะแกน truck คือมันกว้างกว่า ก็เลยทำให้มั่นคงกว่าเวลาเลี้ยวเวลาอะไร คือ Swelltech เนี่ย รู้สึกว่ามันจะแคบ แล้วก็คือถ้าโน้มเยอะ ก็ล้มเลย ถึงว่าครับที่เขาเคยบอกว่า Swelltech เนี่ยเหมือนเซิร์ฟที่สุด ผมไม่เคยเล่นเซิร์ฟแผ่นเล็กไงไม่ได้โปรขนาดนั้น แต่ Swelltech มันก็พิ้วไง พอมาเล่นตัวเนี้ยตัวยาวเนี่ย ผมเลยรู้สึกว่ามันเหมือนมากที่ผมไปเล่นในทะเลตอนนั้น คือไม่เคยรู้สึกกับแผ่นไหน นึกถึงทะเลได้เท่ากับแผ่นเนี้ย น่าสนุกมากเลย ติดใจเลยนะตอนเนี้ย เอาไปลองเข้ากรวยมาแล้วนะครับ มันก็คือเข้าได้แต่มันก็ยากหน่อย ค่อนข้างจะตีวงกว้างอยู่ ใครอยาก ทำนะครับ อยากลองนะ ไปลองดูนะครับ เอา longboard dance นะ มาใส่กับ Adapter ผมไม่มั่นใจว่า Adapter ตัวอื่นจะเป็นยังไงนะ แต่ผมใช้ตัวนี้แล้วก็คือ มันเลี้ยวได้ดีมากนะครับ ไม่ต้องพูดถึงการ dance การเต้นนะครับ คือแค่ยืนให้ตรงมันก็ยากแล้ว เพราะว่าบอร์ดมันจะพลิกตลอดเวลา มันคือ Surfskate แผ่นยาวครับ คิดง่ายๆ มันไม่ใช่ longboard dance ละไม่ใช่อะไรละ Surfskate แผ่นยาวเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถไปจัดเจ้า longboard บวกกับ Adapter Surfskate ได้นะครับ มันก็จะกลายเป็น Surfskate แผ่นยาวๆนะ ที่พลิ้วๆหน่อย สนุกดีเหมือนกันนะ แล้วใครอยากให้ผมทำอะไรนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ถ้าผมมีอุปกรณ์พร้อม จะลองทำให้ดูนะครับผม และอย่าลืมกดติดตามช่องเกรียนสุดตีนให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ